สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้มากินข้าวต้มกับแคบหมูกับหมูแดดเดียวค่ะพี่น้องผักก็จะมีแครอทแตงกวาผักกาดขาวมาด้วยค่ะพี่น้องมามามา มาคุณฤทธิ์ค่ะ หิวมากแล้วค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะคนละถ้วยนะคะกับคุณฤทธิ์วันนี้ค่ะ มาเลยค่ะ ปึ๊บกินอาหารแบบ ข้าวต้มเพราะว่า คมพันธุ์ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะท้องไม่ค่อยดี มาเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวต้มมันฮ้อน กิน อาหารแบบไม่มีรสเผ็ดค่ะวันนี้เพราะว่าคมพันธุ์ปวดท้อง อืม ฮ้อนค่ะพี่น้อง คุณลิขา เพิ่มน้ำปลาอีกหน่อยนึงไหม ใส่น้ำปลาจากน้อยกันไปเลย อืม ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งกินกับแคบหมู กรอบมากค่ะ อืม รสกลมกลมกลมกล่อมมากเลยกินกับแครอท
สวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับผม วันนี้มากินข้าวเย็น เวลาเหมาะเจาะพอดีเลย
อืม
ดูหน้าตาน่าจะโอเควันนี้ แคบหมูคูพันก็สุดยอดเลยวันนี้ สีสวยกรอบ
แซ่บค่ะพี่น้องฮ้อนๆมีหอยแมงทองเลยค่ะมาเด้อค่ะ ข้าวต้มกับหมูกรอบ แคบหมูค่ะ อร่อยลงตัวเนาะ ต้อง เป่าน้ำเด้อค่ะพี่น้องโคมพันฮ้อน อืม คุณเล่นไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนกำลังพอดี
ยังฮ้อนอยู่เลยค่ะพี่น้อง คนก่อนเนี่ยมันเตาฮ้อน ฮ้อนอยู่คุมพันนะ หมูแดดเดียวเป็นไงวันนี้อร่อยไหมคะ นุ่มไหมคุณเล็ก นุ่มไหม
อืม
ทอดนานเกินเหรอ อืม หอมน้ำมันงาไหม อร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง อุ้ยฮ้อนไหล ต้มฮ้อน อร่อยมากเลยค่ะ เอากระดาษหน่อย <laughs> ลืมกระดาษพี่น้อง อืม อยู่ในรู หวานไหม แครอทหวานกรอบค่ะพี่น้องเนี่ย แซ่บๆมาเด้อค่ะพี่น้อง อร่อยมากเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องกินน้ำกัน แคบหมูก็อร่อย อร่อยไหมพี่ฤทธิ์ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
<laughs> เคี่ยวดีแท้ฮะ อิ่มเนาะค่ะพี่น้องบัดนี้ผมพันนะ กินเอากินเอาแซ่บหลายค่ะพี่น้องหิวข้าว เลือดหมดถ้วยเลย คุณพันก็เกือบหมดค่ะพี่น้องนะ อีกน้อยเดียว เกือบหมด ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลาการขอบคุณหลายๆเลยนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นคลิปการสอนคลิปการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นคุณพ่อครูพันธุ์ตุลากันนะคะ ท่านก็มีอายุแปดสิบ หกปีแล้วค่ะจะเข้าแปดสิบเจ็ดปีเนี่ยค่ะท่านก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำ จากสานตะกร้าอยู่นะคะที่ที่แล้วครูพันธุ์ก็ได้กลับบ้านนะคะพี่น้อง ไปหาพ่อหาแม่แล้วก็ไปบ้านเจ้าของน้ำก็มีความสุขอยู่ค่ะได้ ช่วยดูแลคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเลยด้วยค่ะที่เข้ามาชมน้องแมว ชมการทำแคบหมู หมูแดดเดียวนะพี่เลยเนาะ แล้วก็ทำการทำกับข้าวกินอยู่แบบพอเพียงของ ช่องครูพันธุ์ตุลากันนะคะแล้วก็การทำไร่ทำนาทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะพี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วก็ได้ไปได้ยามันน้อยนึง หญ้าลายอยาก ได้หญ้าอยู่แต่ว่าเวลาเราจำกัดเนาะ วันอาทิตย์เนี่ยเราก็ต้องกลับ จริงๆแล้วคือตอนบ่ายวันอาทิตย์เราต้องกลับเลยเนาะพี่เนาะ จะได้ไม่มืด ตอน ที่กลับมานั้นก็ เกือบหกโมงค่ะพี่น้องมาฮอดมาฮอดสระแก้วค่ะสี่ทุ่มกว่าเมยแอแล่เลยค่ะพี่น้องไปโรงเรียนก็สิบ่ไหวเพราะว่ามันง่วงนอนมันเพลียพร้อม ที่ถ้าครูคำพันธ์กับครูฤทธิ์กลับบ้านอีกก็ต้องกลับประมาณบ่ายโมงพอดีค่ะพี่น้องมาฮอดมาฮอดสระแก้วก็ประมาณหกโมงก็ที่พอดีนะพี่เนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันธุ์ตุลากันพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหลือเยอะเลยค่ะเนี่ย กินหมด นิดเดียวค่ะพี่น้องอิ่มค่ะเนี่ย